จะเป็นนักตกปลา มันต้องรู้จักการอ่านหมาย ความลึกประมาณ 12 ช่วงแมคโคร
แล้วบ่อยาวเท่าไหร่ครับ
ความยาวประมาณ 100 เมตรชาย เหมาะสำหรับท่าฟรีสไตล์และผีเสื้อ
ทำอะไรอะนะ
เช็คน้ำสักหน่อย กินข้าวอีกโด เหม็นคะคุ้งเต็มน้ำไปหมด อย่างนี้ต้องเจอ สังกะสีก็ดีไฟส่งเยอะไป ลักษณะพื้นผิวใต้น้ำเป็นดินโคลนปนทรายนิดๆ ลาดเอียง 45 องศา เป็นที่อยู่ของนักล่าอย่างไอ้โด โดแล้ว
นะ ไม่ใช่โดอะ
จักรยานใครอะขี่มาทิ้งไว้แถวนี้ ใครโทรมา
ได้ไหมครับป้า
เตรียมไปตลาดรอเลย
จะให้ไปทำไมอีกล่ะ
ซื้อเครื่องต้มยำแค่นี้นะ เมื่อกี้ใต้น้ำลกไปหน่อย อย่างนี้ต้องเจอเหยื่อผิวน้ำตัวนี้มีชื่อว่าไอ้ด่างหางดาบพญามารเปิดกาดสาดเหยื่อไป ไม่น่าเปิดกาดเลย มาซะยกกอผักบุ้งเลย
ฮัลโหล เครื่องต้มยำหมด
งั้นตั้งไฟให้กระทะร้อนๆรอไว้เลย
เปลี่ยนเป็นทอดปลาเหรอ
ฮะผัดผักบุ้งไฟแดง อย่างนี้ต้องเจอเหยื่อองคุลิมาน นิ้วสังหาร Godfather มีให้เลือกถึง10 นิ้ว10 สี มีตัวเป็นดอน
เฮ้ยป้ายเบลออะมองไม่เห็นกันหรือไง ห้ามตกปลา รีบไปกันให้ไวเลยนะ
นะเจ้าของบ่อมา เอาไปไม่รอเลย รอด้วย